ปฐมสาวก ครั้นจบการแสดงปฐมเทศนา โกณฑัญญะบรรลุโสดาปัตติผล คือได้ธรรมจักษุว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ทราบว่าโกณฑัญญะรู้ทั่วถึงธรรมแล้ว ทรงเปล่งอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย แปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ จากพระดำรัสนี้ทำให้ท่านมีชื่อว่า อัญญาโกณฑัญญะ จากนั้นจึงขออุปสมบท พระองค์ประทานด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระอัญญาโกณฑัญญะจึงเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา และในวันนั้นเป็นวันที่รัตนสามคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์บังเกิดขึ้นครบในโลก ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร ส่วนการได้ดวงตาเห็นธรรมของนักบวชปัญจวัคคีย์ที่เหลือนั้น อรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาสปาสราสีสูตรท่านกล่าวว่า ได้บรรลุโสดาปัตติผลในวันต่อๆมาคือพระวัปปะบรรลุวันแรมหนึ่งค่ำ พระภัททิยะบรรลุวันแรมสองค่ำ พระมหานามะบรรลุวันแรมสามค่ำ พระอัสสชิบรรลุวันแรมสี่ค่ำ และเมื่อถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปดทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร ซึ่งมีใจความโดยย่อว่า ขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อภิกษุปัญจวัคคีย์ทรงกระแสจิตพิจารณาตามธรรมที่ทรงแสดงก็บรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงในพระพุทธศาสนา เวลานั้นจึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นรวมหกองค์